โอเค ไซส์ถูกไหมครับ
ถูกค่ะไซส์ M นี้
อันนี้น้องอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปี 4แล้วค่ะ
งั้นเราไปร้านที่มีห้องแอร์กันไหม
ไปห้องพี่ได้ไหม
ไปห้องพี่ได้ไหม เฮ้ยไม่ได้หรอกครับผมห้องพี่เลี้ยงหมาหมากัดว่า ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี สวัสดีตอนบ่ายนะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็มีนัดส่งเสื้อแบบวัดดวงนะครับผม บอกเลยว่าใครที่สั่งมานะครับ คอนสวรรค์ชัยภูมิเฮ้ย คอนสวรรค์แก้งคออะไรเงี้ยนะครับพี่จะไปส่งให้แบบถึงมือเลยนะครับ นัดรับได้นะครับทุกคนครับ เนี่ยอย่างตรงนี้พี่ก็เพิ่งติดสติกเกอร์แป๋มวัดดวงมานะครับทุกคนเป็นไง ก็ขออัปเดตรถนิดนึงนะครับตรงนี้เราก็ใส่เป็นคาร์บอนมานะครับแล้วก็ฝาปิดเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอน รวมๆคาร์บอนโดนไป 3,000 บาทนะครับ ส่วนตอนนี้เสื้อพี่ก็ขายอยู่นะครับก็ทักมาได้นะครับจะทักเฟซส่วนตัวอะไรอย่างนี้มาได้นะครับ วันนี้นะพี่บอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์ทุกคนฮะ เรามี สาวนะครับทักมานัดรับเสื้ออะไรเงี้ยนะทุกคน โอเคตื่นเต้นวะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่าว่างช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ยนะครับ โอเค บอกเลยเด้อ34 องศา นี่แบบอากาศทอดไข่นะครับบอกเลยนะครับว่าอากาศทอดไข่นะครับโคตรร้อนว่ะ อยู่ไหนจะไม่ร้อนวะ เอาจริง โอ้ยโคตรร้อน ไม่รู้นะครับว่านี่ฤดูฝน หรือฤดูร้อนวะ ฤดูร้อนที่ไม่มีเธอ ใช่เลยแหละนะ มันไม่ใช่ฤดูฝนนะครับใครบอกว่าปลายฝนต้นหนาวฤดูเที่ยวนะใครจะไปเที่ยวครับดูอากาศวันนี้นะครับ โอเค เที่ยวไม่ได้ด้วยนี่อย่างนี้ ใครที่ไปเรียนว่าเอ้ยตั้งใจเรียนเด้อ รู้นะครับว่าห้องเรียนมันไม่เย็นเหมือนข้างนอก <laughs> แต่ก็เข้าห้องเรียนกันด้วยนะครับน้องๆสมัยพี่เรียนนี่คุณแล้วครับ1 ล้านเกม2กลับบ้านนอนห้องแอร์ช่ำๆมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ตั้งใจเรียนกันด้วย เพื่อเก็บผลการเรียนครับ มันจะได้เรียนจบอะละโว้ง่ายๆซะ โอ้โห บอกเลยว่าท่อเรานะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ท่อยังใส่มาเป็นอะตอมอยู่นะครับ เขาบอกเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นเปล่าวะ เฮ้ย เคเจอละเจอละเจอละ น่าจะใช่นะครับ ไม่ใช่เสื้อขาวคนนี้นะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวเราทำการขอจอดรถก่อนละกัน กดต่อรถก่อนครับเป็นหนึ่ง สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่งลนเลยกู ทีนี้ดีจริงมาพูดใกล้ๆกล้องหน่อยครับ ใช่ที่แบบนัดรับเสื้อหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อากาศร้อน โอเคบ่ายพอดีบ่ายว่างไหมครับบ่าย
มาก
บ่ายว่างว่า บอกเลยอากาศโคตรร้อนนะครับ ไม่น่ามีที่ไปนะผมว่าอากาศร้อนขนาดนี้
หนูรอพี่จนหมดแก้วแล้วนะ
โอ้มีน้ำกินด้วย ลุกหน่อยนะครับทุกคนครับเพิ่งไปเที่ยวมานะกู เอ้า แป๊บหนึ่งนะทุกคนครับ เอานี่ไงนี่ไง ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ นี่นะครับใครที่สั่งเสื้อกับเราไปนะครับจะได้มาเป็น นี่นะครับเป็นเสื้อไซส์ M นะครับ ปั๊มคอแบบวัดดวงด้วยแล้วก็ได้ติ๊กเกอร์ไปด้วยนะครับ1แผ่น นี่นะ ของพี่เอาไปติดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอคุยกับคนดูก่อน นี่ข้างหน้าเดี๋ยวพี่ว่าจะติดข้างหน้าไปด้วยอยู่คนดูครับเฟี้ยวๆเลย ไซส์ถูกไหมครับ
ถูกค่ะไซส์ M
โอเคไซส์ M อันนี้ติ๊กเกอร์ได้ไปด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
อันนี้น้องอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีสี่แล้วค่ะ
อายุแก่จังเลย
อ้าว
บ่ายบ้างเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ คือแบบอากาศมันร้อนมากนะครับ
ไปนั่งที่มีห้องแอร์ก็ได้นะ
ไปไหนนะครับ
ที่มีห้องแอร์ก็ได้นะคะ นานๆทีเจอคนหล่อ
เย้ เฮีย เฮ้ยตัวแรงว่ะคุณดูงั้นเราไปร้านที่มีห้องแอร์กันไหม
ไปห้องพี่ได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้หรอกครับผมห้องพี่เลี้ยงหมาหมากัดด้วย
โอเค
หมาดุด้วยบอกเลย แล้วอย่างนี้รถอย่างนี้ขึ้นได้ไหมใส่กระโปรงเดี๋ยวเรา แล้วนี่เพื่อนไม่มารับเหรอครับ
เดี๋ยวบอกให้เพื่อนไปรับที่นู่นเลยค่ะ
อ๋อก็คือจะให้ผมไปส่งใช่ไหม โอเคแล้วเพื่อนมารับ ได้ครับ จะได้ไปหาอะไรกินด้วย แก้วเรียกคนดูเนี้ย ขึ้นมาเลยครับ นี่ เกาะดีๆหน่อยนะครับ พอดีว่าคันนี้มันซิ่งอะครับยกล้อเลยนะครับ X Max ยกล้อเลยนะ
กอดเอวนะคะ
<laughs> บรรยากาศค่อนข้างดีครับ ตรงมันดีครับถ้าเรานั่งชิลใกล้แบบว่าแม่น้ำอย่างเงี้ยใกล้สระน้ำอะไรเงี้ยมันมีลมผ่านตลอดครับ ต้องอยู่ตรงร่มด้วยนะ ถ้าอยู่ตรงแดดเป็นไข้แดกนะครับน้องๆอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่เห็นแบบว่า FC แบบแท็ก story IG มาอย่างเงี้ยนะครับจริงๆถ้าเจอกันนะครับก็สามารถแบบโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้เลยนะครับทุกคนถ้าเจอกันนะ เจอกันข้างนอกทักกันได้ปกติเลยครับ บอกการันตีเลยว่าเป็นกันเองแน่นอนนะครับ ผ่านตรงนี้ทีไรคิดถึงทุกทีนะครับ ทักทุกคลิปอะ นี่ครับ โรงเรียนพี่สมัยตอนประถมนะครับ โคตรคิดถึงเลย นี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าจะให้เพื่อนมารับอะไรเงี้ยนะครับทุกคน โอ้โหร่มไม่มีให้กูจอดด้วย เกินไป โอเค ไหน ไม่จอดร่มไม่ได้นะครับ ร้อนขนาดเนี้ย บอกเลย อันนี้ก็คือแบบรอเพื่อนมารับ ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวพี่ว่าจะไปหากินข้าวครับทุกคน ตั้งแต่ข้าวเช้าอะยังไม่กินเลย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ของเราแล้วนะครับ ขอตัวไปแบบตัดคลิป ไปไลฟ์สดขายเสื้อก่อนละกันนะครับแหมเดี๋ยวมีคนถามไง วันๆทำอะไรวะ มีตังค์ใช้ได้ไงเนี่ย อยู่เห็นอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับคุณดูนะ36 องศา ตอนเนี้ยเหมือนแม่งจะเป็นไข้เลย โอ้โห ขออนุญาตกลับไป พักผ่อนก่อนนะครับ ทุกคนครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับ เอ้ย แล้วก็ตอนนี้นะครับ คือพี่เอา R15 ไปทำสีแล้วนะ บอกเลยว่าแจ่มๆนะครับ ลองทายกันมาได้นะครับ ว่าจะทำเป็นสีไหนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเดี๋ยวมาอัปเดตถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ไปครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมก็รักทุกคนที่รักผมนั่นแหละครับ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีนะครับ จุ๊บจุ๊บ